อื้อฮือ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ และในวันนี้เนี่ยผมก็กลับมาอยู่ใน แมพ Fisch นั่นเองท่านผู้ชม คือในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำเบ็ดตรีศูลที่เป็นปีศาจท่านผู้ชม คือต้องบอกเลยว่าปลาเนี่ยกว่าจะตกได้ในช่วงนี้เนี่ยตกยากมาก คือสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องทำเป็นอย่างแรกนะฮะ นั่นก็คือรับ quest จากเจ้าเห็ดก่อน คือเจ้าเห็ดตัวแรกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม ตัวนี้เลย คือให้มาคุยกับเขานะครับผม เขาก็จะให้ quest กับเรามา ซึ่งเป็น quest อันนี้ คือให้เราเนี่ยไปตก Emperor Jellyfish ที่ติด Atlantean แล้วก็ตก Barbed Shark ที่ติด Atlantean คือประเด็นคือไอ้ Barbed Shark เนี่ยมันตกยากมากท่านผู้ชม แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมได้มาแล้วฮะ คือกว่าจะได้มาก็ลำบากพอสมควรนั่นเองนะฮะ สำหรับเจ้าปลาสองตัวที่เราจะต้องไปตกเนี่ยมีตัวนี้ท่านผู้ชม Mermaid Shark แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Emperor Jellyfish นะฮะ ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยจะต้องไปตกนะ ให้ติดสถานะ Atlantean นั่นเอง สำหรับจุดที่เราเนี่ยจะต้องไปตกเนี่ยก็จะเป็นด้านนอกนะฮะ คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปท่านผู้ชม สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก่อนอื่นก็ใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อยฮะ คือให้เราเนี่ยกลับไปด้านนอกของถ้ำก่อนนะท่านผู้ชม คือมันจะมีจุดอีกถ้ำหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นถ้ำด้านนอก โอ้ ตอนนี้เนี่ยมืดมาก คือผมมองอะไรแทบไม่เห็นเลยพอแบบว่า <laughs> เออ แบบนี้ ทำไมผมอยู่ในน้ำผมแบบว่าไม่ค่อยมืดเลยวะ ทำไมผมแบบว่าว่ายในถ้ำตรงนี้มันมืดมาก มองอะไรไม่เห็นเลยท่านผู้ชม ต้องใช้จิตสัมผัสอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็อะกลับไปด้านนอกก่อนนะท่านผู้ชม เมื่อเรากลับมาด้านนอกตรงนี้แล้วเนี่ยให้เราว่ายวนๆไปก่อนนะฮะ มันจะมีทางไปทางด้านนี้เลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่า แต่ว่าผมเนี่ยพอมองเห็นลางๆนะ เออ มันมืดมากอะ คือมันมีเพื่อนรีวันไปรีวันเรื่อยๆอะฮะ ซึ่งให้เราเนี่ยมาตกแถวๆนี้นะ มันจะมีถ้ำกลางน้ำอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม ตรงนี้เลย นี่นะฮะ เมื่อเราเนี่ยมาถึงแล้วก็ตกทางด้านนี้ไปเลย ซึ่งเบ็ดที่เราจะต้องใช้เนี่ยจะเป็นเบ็ดตรีศูลนั่นเอง นี่นะฮะ เบ็ดตรีศูล ซึ่งเบ็ดตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถทำให้ปลาเนี่ยติด Atlantean ได้นั่นเองท่านผู้ชม คือใครที่ยังไม่ได้ซื้อเนี่ยก็ไปดูคลิปก่อนๆของผมนะฮะ ผมทำไว้หมดแล้ว คือเบ็ดเก่าๆเนี่ยผมจะทำไว้หมดแล้วนั่นเองท่านผู้ชม แล้วก็ตกตรงนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ปลาสองตัวที่มันติด Atlantean นะฮะ หลังจากที่เราได้แล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยกลับไปคุยกับเจ้าเห็ดเลยท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่าในตอนนี้ผมมีสองตัวแล้ว ก่อนอื่นเนี่ยผมเอามา ให้เจ้าเห็ดนี้ ถือโชว์ไปเฉยๆนะฮะ อืม ตัวนี้ตัวที่หนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Mermaid นะฮะ เรียบร้อยนะฮะ หลังจากที่เราโชว์แล้วเนี่ยก็ อืม ผมก็จะได้ fragment มาอีกหนึ่งอันนั่นเองท่านผู้ชม หลังจากที่เราโชว์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไปคุยกับตัวที่สอง ซึ่งตัวที่สองเนี่ยน่าจะตัวนี้เปล่า เออ ผมก็จำไม่ค่อยได้ อ่ะ น่าจะเป็นตัวนี้ฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคุยได้ อ่ะ โอเค คุย อืม แล้วก็ quest เนี่ยให้ทำอะไรครับพี่ คือผมต้องการ อ่ะ เรียบร้อย เขาบอกว่าให้เราเนี่ยตก Colossal Ancient Dragon แล้วก็เอามาโชว์เขานะฮะ ซึ่งเจ้า Colossal Ancient Dragon เนี่ยเราจะต้องไปตกในถ้ำแดงนะท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ยผมได้มาแล้ว ซึ่งหน้าตาของน้องเนี่ยก็จะประมาณนี้ ซึ่งตัวของผมเนี่ยมันติด Luminescence นะ เออ มันก็เลยแบบว่ามีโปร่งแสงนะท่านผู้ชม หลังจากที่เราได้ Ancient Dragon มาแล้วเนี่ย ก็เอามามอบให้เขานะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าผมมีแล้ว เอาไปครับผม ผมเอามาโชว์ฮะ อืม เอาไปสิ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ fragment เป็นอันที่สองแล้ว ซึ่งอันที่สามเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้นะ ตัวเปิดถ้ำท่านผู้ชม น่าจะต้องเป็นตัวนี้นะฮะ แล้วก็ต่อไป หลังจากที่เราเนี่ยให้ภารกิจตรงนี้เสร็จแล้ว อืม เราก็ไปอีกถ้ำหนึ่งได้เลยท่านผู้ชม คือสำหรับ quest เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า quest นะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยเมื่อเรามาถึงถ้ำนี้แล้วเนี่ยก็มองหาน่าจะเป็นตัวนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า ตัวนี้ อืม เขาให้เราเนี่ยไปเก็บ โอ้ เขาให้เราไปเก็บดอกไม้ ห้า ดอกฮะ คืออันนี้ดอกที่หนึ่ง อืม ดอกที่สอง แล้วก็ อืม ดอกที่สาม อืม แล้วก็ดอกที่สี่ อืม แล้วก็ดอกที่ห้า ตรงนี้ เรียบร้อย คือง่ายมาก quest นี้ ง่ายกว่า quest ไหนๆ <laughs> เออ ง่ายมาก อืม เอาไปครับพี่ ดอกไม้ห้าดอกที่พี่ต้องการ เอาไปเลย เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ fragment มาแล้ว เรียบร้อย ต่อมาฮะ ตัวที่เราเนี่ยจะต้องไปตัวต่อไปนั่นก็คือตัวนี้ท่านผู้ชม ตัวนี้เลย อืม คุยกับเขาไป คุยไปก่อน อืม เอา quest มาครับผม ผมยินดีที่จะช่วย โอ้ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปเก็บ แปด คริสตัลนะฮะ ซึ่งคริสตัลเนี่ย เดี๋ยวนะ คริสตัลมีตรงไหนบ้าง ผมก็จำไม่ค่อยได้ คือแต่ที่ผมจำได้เนี่ยน่าจะมีอันบนตรงนี้หนึ่งอันนะท่านผู้ชม นี่หนึ่งอัน นี่เก็บมา อันที่หนึ่ง แล้วก็แถวๆนี้มีไหม คือต้องวิ่งหา อ่า ตรงนี้มีหรือเปล่า อืม เหมือนว่าคริสตัลเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆ โอ้ มันอยู่ใกล้ๆกันเลยนี่ เออ มันอยู่ใกล้ๆกับแบบว่า อืม คริสตัลอะไรพวกนี้นะฮะ ต้องเดินมองๆดูท่านผู้ชม คือในตอนนี้เนี่ยผมได้คริสตัลไปสองอันแล้วใช่ไหม อันที่สามเนี่ยไม่แน่ใจ ตรงนี้มีไหม อ่า อันนี้อันที่สาม แล้วก็ขาดอีกอันนึงฮะ อีกอันหนึ่งอันที่สี่ คือน่าจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า ใช่ไหม อ่า อ๋อ นี่ไง สี่อันฮะ เหมือนว่าจะมีฝั่งละสี่อันใช่ไหม ผมตอนนี้เนี่ยผมได้สี่อันแล้วในฝั่งนี้ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จุดตก Colossal Ancient Dragon เนี่ยให้มาตกตรงนี้ท่านผู้ชม คือตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย คือคลิปก่อนเนี่ยผมน่าจะทำเอาไว้แล้วนะ เออ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าตกยากมาก คือมันไม่ได้ตกยากฮะ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยมันเกิดยากมากท่านผู้ชม เหมือนว่าทางเดฟเนี่ยจะมีการปรับนะให้มันเกิดยากขึ้น คือผมต้องบอกเลยว่าหายากมาก เอาเป็นว่าในตอนนี้ผมต้องกลับไปก่อนฮะ กลับไปจุดเริ่มต้น ไปจุดโซนสีฟ้าเพื่อไปหาหินคริสตัลเนี่ยอีกสี่ก้อนนั่นเองนะท่านผู้ชม โอเค หลังจากที่เราเนี่ยกลับมาแล้วก็ลองเดินเดินหา โอ้ ตรงนี้เหมือนจะมีหนึ่งก้อนฮะ เราก็ต้องเดินเดินหาดู คือผมก็จำจุดไม่ค่อยได้ดิ เออ มุมนั้นเมื่อกี้เนี่ยเจอหนึ่งก้อน ต้องเดินตามแบบว่าพวก อ๋อ นี่ก้อนที่สอง แล้วก็น่าจะมีอีกสักก้อนนะ อืม ตัวแถวๆนี้มีไหม อ่า เมื่อกี้เนี่ยได้ก้อนที่สองมาละ ตรงนี้ไม่มีฮะ คือทางด้านนี้มีไหม มีไหม ไม่มี อืม ทางด้านนี้ไม่น่าจะมีละ คือผมเดิน เดินน่าจะทั่วแล้วนะตรงด้านนี้ อ่า โอเค ไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง คือตอนนี้เนี่ยผมได้มุมนี้เนี่ยสองก้อนใช่ไหม อ่า ตรงนี้ไม่มี อ่า โอเค เฮ้ย มุมนี้มีไหม เหมือนจะไม่มีฮะ ตรงนี้ไม่มี คือตอนนี้เนี่ยขาดอีกสองก้อน อืม โอ้ เหมือนจะเจอหนึ่งก้อน อ่ะ ขาดอีกก้อนเดียวฮะ ตอนนี้ เหลือก้อนสุดท้าย ก้อนสุดท้ายนี้น่าจะอยู่กลางๆนะ คิดว่า และเหมือนว่าผมเนี่ยจะเจอก้อนสุดท้ายละ ก้อนที่สี่ฮะ เรียบร้อย หลังจากที่เราได้ก้อนครบทุกก้อนแล้วเนี่ยก็ อืม กลับไปคุยกับเจ้านั่น อืม ผมเอา quest มาส่งฮะ แปดก้อนที่พี่เขาต้องการ เรียบร้อยฮะ แล้วก็เหลือ quest สุดท้าย ซึ่ง quest สุดท้ายเนี่ยเราจะต้องทำกันสองคนนะท่านผู้ชม คือมันจะต้องดึงคันโยกพร้อมกันนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ย หลังจากที่เราเนี่ยอยู่ตรงราชาเห็ดนะฮะ ให้มองไปทางซ้ายนะท่านผู้ชมทางด้านนี้ ตรงนี้เลย อืม แล้วก็กระโดดข้ามไปนะฮะ มุมนี้ ขึ้นไปด้านบนนะท่านผู้ชม เราจะเจอกับคันโยกอันแรก คืออันนี้เนี่ยก็เป็นอันสีแดง ส่วนอันสีฟ้าเนี่ยจะต้องกลับไปก่อนนะฮะ ซึ่งอันสีฟ้าเนี่ยจะอยู่หลังประตูสีแดงนะท่านผู้ชม คือหลังจากที่เรามาถึงโซนสีฟ้าแล้วเนี่ยก็ตรงไปเรื่อยๆก่อน อืม ทางด้านนี้ โอ้โอ้ตกน้ำ อืม ทางด้านนี้ฮะ มันจะมีบ้านเห็ดอยู่ตรงนี้ ขึ้นไปด้านบน คือหลังนี้เนี่ยจะมีคันโยกสีฟ้าอยู่นั่นเองท่านผู้ชม ซึ่งต้องบอกก่อนนะฮะว่าภารกิจนี้เนี่ยต้องใช้สองคน เพราะว่ามันจะต้องดึงคันโยกพร้อมกันนั่นเองท่านผู้ชม หลังจากที่เราเนี่ยดึงคันโยกแล้วก็ให้กลับไปนะฮะ กลับไปตรงโซนสีฟ้า คือทางออกนั่นเอง คือในตอนนี้เนี่ยให้เรากลับออกไปข้างนอกท่านผู้ชม อืม กลับออกไป คือผมจะต้อง อ่ะโอเค กลับออกไปทางด้านนอกนะฮะ ว่ายน้ำออกไป คือเวลาเปิดถ้ำเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตลอดไปท่านผู้ชม มันจะอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่ามันมีเวลาปิดถ้ำด้วยท่านผู้ชม ก่อนอื่นเนี่ยก็ให้เรารีบออกมาเลย อืม คือพอเราสับคันโยกเสร็จก็รีบออกมานะฮะ ออกไปเรื่อยๆ กลับออกไปทางด้านนอก หลังจากที่เราเนี่ยกลับออกมาทางด้านนี้แล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ทางด้านซ้ายท่านผู้ชม มุมนี้ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะฮะ คือผมเนี่ยได้ทำการเปิดไปแล้วนะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีคนช่วยเปิดพอดี ในตอนนี้เนี่ยผมไม่มี <laughs> ผมก็เลยมาอธิบายตรงนี้นะฮะว่ามันจะเปิดตรงนี้ ตอนนี้เนี่ยมันปิดไปแล้วท่านผู้ชม คือหลังจากที่เราเนี่ยมาตรงนี้แล้วก็มันจะมี fragment เนี่ยให้เราเก็บนะฮะ ก็เก็บมานั่นเอง โอเค หลังจากที่เราเนี่ยเก็บอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาหาราชาเห็ดฮะ อืม ผม ผมเอาของมาให้ ราชา คือผมน่าจะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เอาไปครับผม ห้า fragment ที่ราชาต้องการ เรียบร้อย คือในตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้ของจากราชามานะฮะ ซึ่งของเนี่ยก็จะเป็นอันนี้นั่นเองท่านผู้ชม คืออันนี้เนี่ยจะเอาไว้ craft เบ็ดไทเดนร่างแดง คือเป็นเบ็ดไทเดนอีวิลนั่นเอง หลังจากที่เราได้อันนี้มาแล้วเนี่ยก็กลับไปเลยฮะ กลับไปที่เกาะแรก อืม ซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปที่เกาะ Ancient Isle นะฮะ ที่เกาะนั้นเนี่ยจะมีจุด craft เบ็ดอยู่นั่นเองท่านผู้ชม สำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดจุดเนี่ยก็นำไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะฮะ คือผมทำไว้หมดแล้วจริงๆ <laughs> คือทำไว้แบบว่าหมดแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องไปเกาะ Ancient Isle แล้ว สำหรับเกาะ Ancient Isle เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านนี้นั่นเองนะท่านผู้ชม ก็ขับเรือไปเรื่อยๆนะฮะ คือตรงนี้เนี่ยก็ระวังระเบิดกันด้วย เพราะว่าทางเข้าเกาะ Ancient Isle เนี่ยมันจะมีระเบิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา นี่ไง พูดถึงมันก็ขึ้นเลย อืมอืมอืม โอเค เรียบร้อยฮะ อ่ะ หลังจากที่เรามาถึงเกาะ Ancient Isle แล้วเนี่ยก็ขึ้นไปด้านบนก่อนท่านผู้ชม คือทางด้านบนเนี่ยมันจะมีทางเข้าไป craft เบ็ดนะฮะ มันจะอยู่ตรงระหว่างน้ำตกตรงนี้ นี่ตรงนี้นะฮะ อืมๆ หามุมขึ้น อ้อ เดี๋ยวนะ ทำไมน้ำตกไม่โหลด คือตรงนี้น้ำตกไม่โหลดแล้วเนี่ย เออ <chuckles> อ่า เอาเป็นว่านี่ทางเข้าจะอยู่ทางด้านล่างเห็นไหม นี่ตรงนี้เลยท่านผู้ชม ก็ให้ล่อนๆเข้าไปนะฮะ ระวังตกนะ ตกนี่กระโดดใหม่ อืม เข้าไปเรื่อยๆ เรียบร้อย หลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีเชือกให้เราลงไปนะฮะ ก็ลงไป ลงไปด้านล่าง เมื่อเราลงมาด้านล่างแล้วเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้เปิดประตูตรงนี้เนี่ยก็กลับไปดูคลิปเก่าๆของผมนะฮะ คือจริงๆเราทำไว้หมด หมดไม่เหลืออะไรแล้วท่านผู้ชม ก็มาเปิดประตูกันนะ มันต้องใช้คนทั้งหมดสี่คนนะฮะในการเปิดประตูห้องคราฟนั่นเอง ก่อนอื่นก็อ่ะ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็เข้าไปเรื่อยๆเลยฮะ ตรงนี้ก็หามุมกระโดดนิดนึง อืม โดดมุมนี้ คือจะต้องไปคราฟเบ็ด เบ็ดอันใหม่ คืออันนี้เนี่ยเป็นเบ็ดที่ผมน่าจะคราฟเป็นเบ็ดที่สองนะมั้ง <chuckles> เออ ไม่ได้มาแท่นตรงนี้เนี่ยนานมากเลยนะ เรียบร้อย เป็นเบ็ด Evil Peach Frog ฮะ เออ อันนี้เนี่ยคราฟฟรี ไม่เสียเงิน ใช้ของคราฟเรามีหมดแล้ว อ่ะ คราฟมา เรียบร้อย และนี่คือหน้าตาของเบ็ด Evil Peach Frog ฮะ ซึ่งรอ speed เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โชคเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ control เนี่ย ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ Resilience เนี่ย ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ตกปลาได้สูงสุดเนี่ย Infinity กิโลนะ สำหรับความสามารถด้านล่างเนี่ย ผมก็ต้องบอกเลยว่าผมอ่านไม่ออกท่านผู้ชม เพราะว่าตัวหนังสือเนี่ยมันเล็กมาก คือผมไปดูในวิกิพีเดียนะฮะ ในตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่ปลาของเราเนี่ยจะมีมูลค่าสูงขึ้นคูณ ห้า เลยท่านผู้ชม แล้วก็ปลาของเราเนี่ยจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า <chuckles> ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ คือมันจะมีความสามารถของเบ็ดนะ เออ ไหนราคาคูณ ห้า กับปลาน้ำหนักสูงขึ้นอีก หนึ่งร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้เนี่ยผมอ่านไม่ออกเพราะว่าตัวหนังสือเนี่ยมันเล็กมากท่านผู้ชม อืม ลองตกดูก่อนสิ ว่ามันเป็นยังไง อืม โอ้ เล็กมาก โอ้ เร็วมาก โอ้ โอ้ <chuckles> คือ <tsk> ผมว่าก่อนอื่นเนี่ยผม ผมอาจจะต้องไปเปลี่ยนเหยื่อก่อนฮะ เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมเพิ่ม Resilience ไปสัก ห้าสิบ คิดว่าน่าจะใช้ได้นะ อืม โอ้ ลำแสง ลำแสงอะไรเมื่อกี้นี้ อืม ขึ้นมา ใจแอนท่านผู้ชม อ๋อ ลำแสงเมื่อกี้เนี่ยจะทำให้กล่องหรือปลาที่โดนลำแสงเมื่อกี้เนี่ยติดใจแอนนะฮะ ซึ่งมันจะทำให้ตัวใหญ่ขึ้น หนึ่งร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ เออ แต่ว่าตอนนี้ลำแสงไม่มา น่าจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ในการติดลำแสงเมื่อกี้นี้ โอ้ แล้วเหมือนว่าลำแสงจะมาอีกแล้ว แต่ว่ามันมากับกล่องอะดิท่านผู้ชม คือกล่อง อื้อหือ อันเบลอ <laughs> คือเดี๋ยวนะ เหมือนว่าจะเป็นอันนี้นะ อ๋อ มันติด Silent ด้วยอะ เนี่ยมันติด Silent Split นะฮะ ซึ่งเป็นสถานะของเบ็ดใช่ไหม แล้วก็เป็น Giant ด้วยอะดิ อันใหญ่มาก คือลองใช้ดูดิ Giant นี่มัน โอ้ มันก็ คือผมได้ปลาน่าจะดีกว่า ดีกว่าได้กล่องได้ถังอะไร <laughs> เออ ผมรู้สึกว่าผมอยากลองเอาเบ็ดตัวนี้ไป Enchant ดูอะ ถ้าเกิด Enchant นี่อาจจะต้อง Enchant เป็น Resilient หรือเปล่าวะ ผมคิดว่าน่าจะต้องเป็น Resilient นะ เดี๋ยวขอลองเอาเบ็ดไป Enchant ดูสักหน่อยสิว่าเราเนี่ยจะได้อะไรดีๆหรือเปล่าท่านผู้ชม และในตอนนี้มาถึงที่ Enchant ของผมแล้ว มาลองดูซิว่าเราเนี่ยจะได้อะไรดีๆหรือเปล่า ผมขอแบบว่า Enchant ธรรมดาก่อนนะ เออ Enchant ไปธรรมดาก่อน อืม อันนี้ Wormhole โอ้ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ เออ โอ้โห Wormhole มัน buff มาหรือว่าอะไรวะเนี่ย ผมจำไม่ได้นะว่ามัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเปล่า แต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนจะ buff มานะ Wormhole Clever ผมเวลตันแล้วดิ ผม ผมไม่ค่อยต้องการ Clever เท่าไหร่ โอ้ แล้วเหมือนว่าผมเนี่ยจะได้ Resilient แล้ว คืออันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็ต่อไปผมเนี่ยจะใช้ Cosmic Relic อีกหนึ่งก้อน ก้อนเดียวพอ Cosmic Relic ไหนมาดูซิว่า Cosmic Relic หนึ่งก้อนของผมจะได้อะไร อืม Wish Oh my god หนึ่งจุดสอง คูณ เอ็กซ์ พี มันเป็นสิ่งที่ผมอยากได้ไหมเนี่ย ไม่ ไม่เอา <laughs> โอ้โห โคตรเกลือเลยท่านผู้ชม อันนี้แบบว่าโคตรเกลือ อ่ะผมขออีกทีหนึ่งแล้วกันนะ อีกทีเดียวพอ ถ้าเกิดได้ไม่ดีนี่ โอ้ Try Hard Increase Progress Speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Decrease โอ้โห แต่ว่าลบ control ของเราเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง มันลบ control อีกแล้วเหรอ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลองใช้ดูนะฮะ Try Hard ผมคิดว่า แต่ control ของเราเนี่ยมันน้อยอยู่แล้วดิ เออ ถ้าลบไปอีกเนี่ยมันจะชิบหายปะเนี่ย เออ ลอง ลองดูดิ อืม โอ้ my god ศูนย์จุดหนึ่ง อื้อหือ <laughs> อื้อหือ อื้อหือเลยผม แล้วจะดึงปลาขึ้นแบบยากลำบากนะเนี่ยอันนี้ แต่ว่าผมมี Resilient ช่วยไง แล้วก็ต้องใช้ โอ้โห ถ้าจะแบบส่งปลาให้มันดีขึ้นผมว่าต้องใช้เหยื่อ Resilient ว่ะ เออ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า มันก็พอได้นะ จริงๆมันก็พอได้นะฮะ เออ มัน มันพอได้นะ แต่ โอ้ ติดด้วยว่ะ บวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อื้อหือ อื้อหือ แต่ว่ามัน มันตกยากมากเลยนะ เออ ผมว่าอันนี้เนี่ยไม่ work ว่ะ จริงๆไม่ ไม่ ไม่ work เท่าไหร่นะท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ยผมเหลือ Cosmic Relic เนี่ยอยู่ หก ก้อนนะท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะพอได้นะ หก ก้อนนี้ อืม ลองอีกสักที Sea Prince โอ้ ทำให้ปลาตัวใหญ่ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อืม คืออันนี้เนี่ยผมว่ามัน มันก็ยังไม่ดีว่ะ ผมไม่แน่ใจว่า Enchant เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่อันนะท่านผู้ชม แต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยลอง ลอง ลองสักหน่อย ลองรีไปอีกสักหน่อย ไหนมาดูซิว่าอันนี้ Please คือ increase โอ้ Sparking บวก สามเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย อัน อันนี้ผมว่าได้อยู่นะ Glister อันนี้คือมีโอกาสทำให้ปลาเนี่ยติด Shiny Sparking เพิ่มขึ้นใช่เปล่า เออ ลองตกดูดิ แต่ว่าประเด็นคือผมไม่เสีย control ไง คือ control มันเล็กอยู่แล้วอะ มันจะให้มันเล็กไปกว่านี้ผมก็ไม่น่าจะไหวแล้วท่านผู้ชม อืม ตอนนี้เนี่ยผมว่ายังพอดึงขึ้นนะ เออ นี่ตอนนี้มันยังพอแบบว่าเนี่ยปลาสีทองบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยัง ยัง ยังพอสู้ไหวนะครับ เออ แต่ถ้าเกิดว่าลบสัก ห้าสิบ อะไรเงี้ย น่าจะเริ่มลำบากแล้ว เริ่ม เริ่มยากครับ <chuckles> เออ แค่นี้มันก็ยากอยู่แล้วอะ ถ้าเจอแบบลบ ลบห้าสิบ อะไรเงี้ย ลบเจ็ดสิบ อะไรเงี้ย มันน่าจะยากเข้าไปอีกท่านผู้ชม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ